สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะวันหยุดเราจะไปแคมปิ้งกันที่ Grindelwald 1 คืนนะคะ ปกติไปนอนค้างแต่โรงแรมนะคะ ครั้งนี้ขอ feel อื่นบ้าง ขอ feel แคมปิ้งนะคะ 1 คืนที่ Grindelwald ขับรถไปจากบ้านก็ประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆนะคะ ก็ถือว่าไกลอยู่เหมือนกันนะคะ 2 ชั่วโมงนิดๆ เรากะไปถึงประมาณ 10 โมง 10 โมงก็หาที่จอดรถแล้วก็พากันเริ่มเดินเลยค่ะ นี่ ดูวิว ดูวิว เราก็จะเดินอ้อมนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะไปที่ทะเลสาบ Bachalpsee นะคะ นี่ค่ะ ทะเลสาบนะคะ กว่าจะมาถึงคือแบบ ต้องยอมรับว่าเหนื่อยมากๆค่ะ มันแบบว่าเดินก็ 13 กิโลเลยนะคะ เดินจากข้างล่างเลย Grindelwald ขึ้นมา นี่แต่ว่าวิวสวยมาก คุ้มค่ามากเลยนะคะ แล้วเราก็เดินมาตรงที่จุดชมวิวนะคะ ตรงที่ First ภาษาอังกฤษเรียก First นะคะ แต่ภาษาเยอรมันออกเสียง First เห็นไหมทางด้านขวามือมันจะเป็นตัวเดินอ้อมเพื่อที่จะไปดูวิวนะคะ นี่วิวด้านบนสวยมากๆนะคะ พาโนรามานะคะ สวยมาก ใครมาสวิสต้องมาที่ Grindelwald นะคะ นี่ สวยทั้งหน้าร้อนแล้วก็หน้าหนาวเลยนะคะ นี่คือตรงบนจุดชมวิวนะ บนจุดชมวิวคือต้องเดินขึ้นไปนิดนึงอะสวยมากค่ะ คุ้มค่ามากๆ นี่ก็คือด้านล่างนะคะ เฟียสจะขึ้นมาได้สองทางนะคะ ทาง Lauterbrunnen แล้วก็ทาง Grindelwald นะคะ จะขึ้นมาด้านบนได้ทั้งสองทางนะคะ ทุกคนคือมันสวยมากเลยนะคะ เรามารอบที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว แต่คือทุกครั้งที่มาคือประทับใจมากค่ะ มันสวยมากๆเลย นี่ ฝั่งนี้น่าจะเป็น Lauterbrunnen นะคะ นี่นะคะ ฝั่ง Grindelwald จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะคือฝั่ง Grindelwald ข้างล่างนะคะ กันข้างล่างเลยอะ Grindelwald Grindelwald อยู่ฝั่งซ้าย Lauterbrunnen จะอยู่ฝั่งขวามือนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เดินนะคะ ถ้าใครนั่งกระเช้าขึ้นมาด้านบน แล้วก็มาเดินต่อได้เลยค่ะ เรานั่งกระเช้าขึ้นไปที่ Männlich นะคะ แล้วก็เดินจาก Männlich ไปที่ Kleine Scheidegg นะคะ ตรงด้านซ้ายมือก็คือจะเป็น Grindelwald นี่ค่ะ คือเป็นเส้น trail พาโนรามานะคะ เพราะว่าภูเขาข้างหน้าคือภูเขาที่ขึ้นชื่อของสวิส Eiger, Mönch, Jungfrau นะคะ เนี่ย ก็คือจะเป็นสามภูเขาที่ขึ้นชื่อที่สุดของสวิสนะคะ จะเป็นวิวที่สวยมาก คือจะเป็น trail เดินเดินง่าย ๆนะคะ เดินง่ายๆ จาก Männlich มาที่ Kleine Scheidegg จาก Kleine Scheidegg ก็เดินขึ้นมาบนทะเลสาบนะคะ ตรงนี้คือทะเลสาบด้านบน เดินมาอีกประมาณ 25 นาทีนะคะ แล้วทางด้านขวามือใครจะไปที่ Gletscher นะคะ ใครจะไปที่ธารน้ำแข็ง อยากจะดูธารน้ำแข็งใกล้ๆ ก็เดินขึ้นไปอีกได้นะคะ ตรงนี้คือทะเลสาบนะ เป็นทะเลสาบที่เขาขุด คนขุดนะคะ มันไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ นี่ สวยมาก เป็นทะเลสาบเล็กๆนะคะ แต่สวยมากๆค่ะ นี่ดูวิวนะคะ คือทุกคนคือมันสวยมากๆ มานี่คือคุ้มเลยอะถ่ายรูปทั้งวัน ฝั่งนี้นะคะจะเป็นฝั่ง Grindelwald นี่นะคะ หลังจากที่นั่งพักผ่อนกินลมชมวิวเสร็จแล้ว เราก็จะเริ่มเดินลงข้างล่างนะคะ วันนี้นะคะ วันที่เราเดินลง เราเดินลงจาก Kleine Scheidegg เดินลงไปที่ Lauterbrunnen นะคะ นี่ วิวสวยมากๆ แต่ขอบอกว่าคือทางเดินอ่ะ มันจะเดินลงอย่างเดียว ทุกคนนึกภาพออกไหม มันจะเดินลงอย่างเดียว ถึงแม้ทางมันจะไม่ใช่เป็นทางขรุขระ ทางมันคือเป็นทางที่แบบเป็นหิน เขาเรียกอะไร หินกรวดเหรอ หรือหินอะไรอ่ะ คือถ้าเดินนิดหน่อยมันจะไม่เป็นไร แต่ถ้าเราเดินจากด้านบนเลยอะลงข้างล่างอ่ะ ใครที่เข่าไม่ดีไม่แนะนำนะคะ แต่วิวสวยมาก คุณจะได้เห็นวิวที่สวยมากๆนะคะ นี่ใกล้จะลงข้างล่างละ นี่ตอนนี้ถึงข้างล่างแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย